ที่ผ่านมาหลายครั้งคือ World Bank เนี่ยหรือว่า IMF หรือแล้วแต่เขาประกาศ
อืม
GDP เขาจะประกาศปรับลงหมดเลยถ้าจำได้คือปรับลงแต่งวดนี้ก็คือว่าล่าสุดก็คือว่าปรับขึ้นจาก 1.7 เป็น 2.1% แต่ว่าก่อนหน้านี้ปรับลงปรับลงปรับลงมาเรื่อยๆนะหรือแม้แต่ประเทศไทยเดิมคือปรับลงมาเรื่อยๆตอนนี้ปรับขึ้นนะล่าสุดคือ
ครับ
3.9% ไปมานี่ World Bank มอง
ครับ
GDP ไทยดีกว่าแบงก์ชาติแบงก์ชาติมอง 3.6 สภาพัฒน์มอง 3.3 คือแต่ว่ามันทยอยประกาศนะคือว่าตัวเลขแสดงว่าเริ่มยิ่งเห็นตัวเลขยิ่งกล้าปรับประมาณการเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่ามันอยู่ท้ายๆในช่วงของไตรมาส
เพราะ
4เองหุ้นไทยก็เลยไม่ได้ไปไหนคือผมมองปลายปีจะดีขึ้น นะครับ
แต่ระยะ เนี่ยระยะช่วงเดือนสองเดือนนี้จะไม่ไปไหน ใช่ไหม
ไม่ไปไหนแต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยน sector rotation เหมือนทั้งโลก
อ๋อ
คือภาคบริการที่ผ่านมาของประเทศไทยคือหุ้นอะไรขึ้น
ครับครับ
มันจะแต่ไปเกี่ยวกับ
เมื่อแบงก์
เดลต้า
เดลต้าเออเดลต้า
คือเดลต้ามันคือภาคผลิตไทยใช่ไหมแต่มันไปอิงกับ
ใช่
การบริการในอเมริกา
อ่าอ่าอ่า
ใน tech เหมือนกันใช่ไหม
ครับครับ
ผมมองว่าไอ้ sector นี้ กำลังจะเปลี่ยน
อ่า
คือถ้าใครไปแบบสายแล้วบอกว่าสายบริการเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนในภาคการผลิต อย่างที่ที่ทั้งหมดเนี่ย
อ่า
นะครับอันหุ้นภาคบริการจะลง
ครับ
นะครับรวมถึงไทยด้วย ภาคบริการก็ท่องเที่ยวแบงก์
อืม
นะครับอาจจะไม่ขึ้นหรืออาจจะลงน้อยๆที่พยายามอธิบายคือว่ามันจะโยกนั้นเซ็ตไม่ไปไหน
เออ อ่า
เหมือน S&P
อ่าเซ็ตจะไม่ไปไหน
เหมือน S&P ก่อนหน้านี้ก็ไม่ไปไหนนะแต่มันขึ้นเฉพาะมันขึ้นแต่เฉพาะอะไรขึ้นเฉพาะ
ครับ
NASDAQ
อืม
เหมือนบ้านเราเซ็ตไม่ไปไหนแต่เดลต้าขึ้นทุกวัน
ใช่
คล้ายๆอย่างเงี้ยมันก็งั้นเดี๋ยว
แต่ตอนนี้จะเริ่มกลับกันละภาคการผลิตจะเริ่มลงละเริ่มทรงละ
ใช่ เริ่มภาคการผลิตจะเริ่มมาภาคบริการกันจะเริ่มลง
อ่า อ่าครับบริการจะเริ่มลงโทษ
ก็คือว่าจากดีมากอย่างเช่นตัวเลข PMI บางประเทศของภาคบริการของอเมริกา60นะ
ครับ
แต่มัน60แล้วมันจะไป70นะยาก
อืม
แต่ว่าของตัวเลข PMI ภาคการผลิตตอนที่49เฮ้ยมันทะลุเกิน50มันคืออะไรฟื้นตัวนะ
ครับ ครับ
คือผมก็เลยมองเนี้ยผมก็มองว่าผมถ้าไปฟังนักวิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์อาจจะพูดอีกแบบนะ
อ่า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 
คุณต้องเข้าใจว่า
ไอ้นี่จะกลับมุมหน่อยนะฟังดูแล้วมันจะกลับมุมหน่อยเออ
ใช่เพราะเราพูดในฐานะที่เราเป็นผมแนะนำนักลงทุน ลงทุนในหุ้น
อ่าอ่า
ลงทุนใน asset ต่างๆแต่ถามนักเศรษฐศาสตร์บอกว่าเฮ้ยการผลิตยังไม่ฟื้น
ครับ
ใช่ไหม
อืม
การบริการดีกว่า
อ่า
แต่ผมว่าภาคบริการคือดีน้อยลงแล้ว
อ่าถูก อ่าคือคล้ายๆของคุณต้นเนี่ยมันเหมือน
ดีมากเลย
จะคาดการณ์แต่อันนั้นเขาจะ following หน่อยอ่า
ใช่ใช่ใช่ผมคาดการณ์ก็คือว่าเราผมเป็นโมเมนตัมไง
เออ
ผมคาดการณ์มาเฮ้ย
อ้าว ถ้าอย่างนี้หุ้นก็ต้องไม่เล่นเดลต้าแล้วสิก็ต้องไม่เล่นแบงก์แล้วดิแล้วต้องไปเล่นกลุ่มไหนอ่ะ
ไม่เล่นแบงก์ไม่เล่น อะไรไอ้ค้าปลีกที่เป็นคนขายก็ไม่เล่นเพราะมันขึ้นมาเยอะแล้ว
เออ
อย่างเงี้ยมันจะเริ่มโทนของเริ่มต้นก็คือว่าที่พยายามพูดถึง
เออ
PPI
เออ
ดัชนีราคาผู้ผลิตที่ติดลบ
ครับ
นั่นคือราคาสินค้าโภคภัณฑ์ก่อนหน้านี้มันลงมาเยอะ PPI เลยติดลบไง
อืม ครับ
มันคือต้นทุนวัตถุดิบของเขา
อืม
PPI มันก็เลยงั้นผู้ประกอบการที่เป็นผู้ผลิตก่อนหน้านี้มันก็เลยกำไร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 มาเรื่อยๆเพราะ
ครับ
CPI บวกแต่ PPI ติดลบอัตรากำไรก็เลยเพิ่มขึ้นนั้น
อืม อืม
SET ไม่ไปไหน ผมก็เลยมองว่า
อ่า
อาการที่จะโยกย้ายถ่ายเทมาที่ commodity
อ่า
สินค้าโภคภัณฑ์จะเริ่มกลับมา
อืมเบาหรือหนัก
อะไรก็
หมายถึงสินค้าโภคภัณฑ์แบบเบาเบา commodity เบาหรือ
พลังงาน
commodity หนัก
สายพลังงานเอาคือก่อนหน้านี้ราคา
สายพลังงานอ๋อ
มันจะไล่มาเรื่อยๆนะ
ปิโตรเคมีปิโตรเคมี
ปิโตรเคมีโรงกลั่นอย่างเงี้ย
อ่า
ก็จะมาแล้วสุดท้ายมันก็ไล่ไปที่สินค้าเกษตรนั้นมาที่หลังหรือเหล็ก ก็จะเริ่มมา
อ่า ครับ
นะแสดงว่า เขาเรียกว่าอะไรผมมา2 สัปดาห์ครั้งนี้เขาเรียกว่าอะไร <laughs>
อ้าวก็
ผม
ต้องมีทีเด็ดฝากไว้
สองที่ข้างหน้าเนี่ย ผมก็จะมองกลุ่มพลังงาน
อ่าแต่เน้นพวก
ผมชอบ
commodity นะเน้น
อ่า
ปิโตรเคมีน้ำมันอย่างนี้เลยเหรอ
ก็คือว่าบ้านปู
บ้านปูอ๋อ
ผมก็ชอบบ้านปู
อ่าเพราะถูกด้วยนะราคาตอนนี้ก็ถือว่า 9 บาทถือว่าไม่แพงละ
อ่า แล้วถ้าดูเทคนิคก็คือเรียกว่า Golden Cross ด้วย10 วันตัด25 วัน
อ่าอ่า
ใช่ไหม MACD ทะลุเส้น zero
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่ามันก็จะปรับตัวขึ้นไปถึงผมมองเกือบ10 บาทอ่ะหรือ200วันผมอาจจะน่าจะเห็นปตท.
อืม ครับ
สผอย่างเงี้ย นะครับก็ดูน่าสนใจอันนี้คือ
อ่า บ้านปูปตทสผ
อ่า ซึ่ง
อืม
เป็น ต้นน้ำเลยของพลังงาน ก็เริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะครับหรือว่าอาจจะเป็นปิโตรเคมี
ใช่ครับ
ก็คือ
อืม
IVL
อืม
นะครับ IVL นะครับก็อยู่ข้างล่างเนี้ยนะครับ ก็ดูน่าสนใจ
อืม
นะครับก็ Golden Cross เหมือนกันนะเพราะว่า ไม่น่าเชื่อว่าสายพวกพลังงานปิโตรนี่มัน Golden Cross หมดเลย <laughs> 10 ตัด 25หมดเลยแต่ว่ามันก็
อืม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  ฟื้นหมดเลยอ่ะฟื้นหมดเลยแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้น
ฟื้นเป็นฟื้น ยังไม่ได้ขึ้นนี่คือผมพูดวันนี้คือไม้หนึ่ง ไม่ใช่บอกพูดปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยแต่แข็งแรงกว่า
อืม
SET แน่
อืมอืมอืม
หมายความว่าจะลงถ้า SET ลงก็เขาไม่ลงอ่ะแต่จะขึ้นเนี่ยอาจจะช้าหน่อยอาจจะไปพูดปั๊บขึ้น
อืม ครับ
ขนาดเล็กหรือว่าตัว บางจาก
อืม
BCP ที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับเพราะเล่นเรื่องเอสโซนะครับ
อืม อืม
ก็อาจจะขึ้นต่อได้หรือว่าตัวท็อป
อืม
นะครับก็ดูน่าสนใจ นะครับ
ครับ
สรุปแล้วก็คืองวดนี้นะครับประจำครั้งนี้ก็คือว่า2 สัปดาห์ครั้งเนี่ยผม พอพลังงานปิโตรเคมีลงกัน